ดูเหมือนว่า ปักกิ่งจะถูก
Beijing appears to be keeping an eye on a
จับตาการซ้อมรบทางน้ำซึ่งมีสหรัฐ ญี่ปุ่น ฝรั่งเศส และแคนาดาเข้าร่วม สหรัฐเริ่มซ้อมรบในทะเลฟิลิปปินส์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยมีเรือบรรทุกเครื่องบิน2ลำออกปฏิบัติการร่วมกันเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี 2563 ในขณะเดียวกัน สื่อจีนรายงานว่าเครื่องบินรวบรวมข่าวกรองได้บินเหนือน่านน้ำแปซิฟิกทางตะวันออกของไต้หวัน หนังสือพิมพ์ Global Times ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐรายงานข่าวเมื่อวันอาทิตย์ว่า เครื่องบินบรรทุกสินค้า Y9 ได้รับการติดตั้งอุปกรณ์ลาดตระเวน และน่าจะติดตามการซ้อมรบดังกล่าว กระทรวงกลาโหมของญี่ปุ่นได้กล่าวเสริมเช่นกันว่า กองกำลังของญี่ปุ่นพบเครื่องบิน Y9 ในมหาสมุทรแปซิฟิกเมื่อวันพฤหัสบดี โดยโฆษกกล่าวเมื่อวันจันทร์ว่า ญี่ปุ่นกำลังวิเคราะห์ชิ้นส่วนของอุปกรณ์ที่ติดอยู่กับเครื่องบินซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อน สื่อจีนรายงานว่าเรือบรรทุกเครื่องบินของสหรัฐ2ลำ ได้แก่ USS Nimitz และ USS Ronald Reagan ปฏิบัติการในภูมิภาคนี้ตั้งแต่วันพฤหัสบดี ปักกิ่งอ้างสิทธิน่านน้ำรอบเกาะริวกิวในทะเลฟิลิปปินส์ว่าเป็นอาณาเขตของตน การเผชิญหน้าทางทหารระหว่างสหรัฐกับจีนในอินโดแปซิฟิกเพิ่มขึ้นในช่วงปีหลังๆนี้ โดยปักกิ่งก้าวร้าวมากขึ้นในพื้นที่ดังกล่าว